ออกค่อยๆยกแขนขึ้นค่ะ หายใจออกค่อยๆเอาแขนด้านขวานะคะมาแนบกับหูค่ะศีรษะตั้งตรงไว้ดีค่ะ สวัสดีค่ะครูปีใหม่จากทีมครูแอนนี่ Fit to Fly นะคะ วันนี้นะคะจะพาแม่เมย์นะคะมายืดแก้สะบักติดโดยใช้ยางนะคะสำหรับใครที่ไม่มียางนะคะสามารถใช้เป็นผ้าขนหนูหรือเชือกได้นะคะที่บ้าน ท่าแรกนะคะให้คุณแม่นะคะเอาแขนตึงๆแบบนี้นะคะโอเค หายใจเข้าลึกหายใจออกค่อยๆยกแขนขึ้นค่ะ ยืดออกไปด้านหลังให้สุดเลยค่ะดีค่ะ โอเค หายใจเข้าหายใจออกกลับเข้ามาค่ะขอสามครั้งค่ะไปค่ะ โอเคแล้วผ่อนไหลลงหายใจเข้าหายใจออกยกแขนขึ้นค่ะไปให้สุดค่ะ ดีค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจเข้าหายใจออกยกขึ้นค่ะ โอเคกลับเข้ามาค่ะ ท่าที่สองนะคะให้แม่เมย์นะคะยืดแขนไปด้านหน้าเหมือนเดิมค่ะหายใจเข้าหายใจออกยกแขนขึ้นค่ะสูงๆเลยยืดออกไปเหมือนเมื่อกี้ให้สุดเลยค่ะ อ่าหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆเอาแขนด้านขวานะคะมาแนบกับหูค่ะศีรษะตั้งตรงไว้ดีค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ สลับข้างบ้างค่ะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆเปลี่ยนข้างค่ะ ดีค่ะ โอเคกลับเข้ามาค่ะแล้ววางมือลงไปด้านหน้าค่ะ โอเค ท่าต่อไปนะคะจะเอายางไว้ด้านหลังนะคะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆดึงมือค่ะยืดมือออกไปด้านข้างค่ะ โอเคหายใจเข้าหายใจออกกลับเข้ามาค่ะบีบเหมือนบีบสะบักเข้าหากันนิดนึงดีค่ะและกางออกค่ะไปค่ะ กลับเข้ามาค่ะ ดีค่ะคุณแม่ไปอีกค่ะอีกรอบนึง โอเค
อืม
เดี๋ยวจะมาถามแม่เมย์กันนะคะว่ารู้สึกอย่างไรบ้างคะเมื่อกี้สามท่าง่ายๆ
รู้สึกว่าทำแล้วสบายผ่อนคลายมากเลยนะคะ เดี๋ยวต้องไปซื้อแล้วเนี่ย
อย่าลืมนะคะเรามีบล็อกวิเศษและเจ็ดศาสตร์การออกกำลังกายอย่าลืมนะคะฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ